โอ้ยได้อยู่ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาสองตัวปลาปลานิลเจ้า มันโอ้ย ดู สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้ปลามาลุ่นน้ำแห้งแหมแล้วเนาะเจ้าเนาะ หลังจากวันก่อนน้ำเริ่มแห้งวันนี้แห้งก็แต่แล้วเจ้า ดูอันนี้น้ำเหมืองตีมันไหลมากูเตือนเนาะ วันนี้แห้งจนหันสันหันเนินแล้วเนาะเจ้าเนาะ หญิงหนึ่งลองยกกำละยังมีป่าเข้าอยู่ เดี๋ยวจะมาลองรุ่นด้วยกันเจ้าว่าวันนี้จะมวนจะมานก็เนาะ จึงดูบรรยากาศโดยรอบเจ้าดู แห้งขนาดนี้ ตรงข้างหันจะมีสันขึ้นมาเลยเนาะตรงกลางน้ำมันเจ้า นี่ ให้ดูโดยรอบเลย นี่หนึ่งปลามารุ่นแห่งวันเจ้าหลังจากหยุดหนึ่งวันเนาะ วันศีลวันพระเขาก็ยั่งแห่กำก่อนเจ้า เจ้าวันนี้เขามารุ่นด้วยกันเลย มาพอว่าจะมวนจะมานก็เจ้ารุ่นพอเลยนะเจ้าเนาะ มือไม่ใส่ มีไหม ปลาน้อยเจ้านี่วันนี้ยีหนึ่งเปลี่ยน เอาอัน จำสองจันมาเนาะเจ้าเนาะ เอ็นมันบางหน่อยเจ้า จะมารุ่นปลาน้อยปลาสร้อยปลาซิวเนาะ มันจะมีก่อนนะ กว่าจะได้ยกเจ้านี่ลำบากลำบนขนาดเป็นขี้เปอะเจ้า โอ้ยกว่าจะกลางจำได้พอจำยังหนึ่ง <laughs> หลังยอมีกับขี้เปอะเจ้านี่ เดี๋ยวถ้าตอนนี้ไม่ได้ดอกใหญ่ไปตังหิมมันหน่อยบ่ ตังหิมตังอันซ้ายมือพระเจ้ามันใกล้โคนเลยเนาะก่อนเริ่มงานโดบก่อนเจ้า นี่เปลี่ยนยี่ห้อละ จากเอ็ม เป็นอันนี้เจ้า โสมเนาะ หวังในใจในว่า มันน่าจะมีประโยชน์กว่าเจ้า โอ้ยป่าไปหมดเห็นละก้า ได้อยู่ได้อยู่ นี่ปลาสลากเหมือนเดิม เจ้าประจำ ก็ยังดีเจ้าดีเหลือมีอย่างสักอย่างเนาะ โอเค มัน ปลาตัวแรกเจ้า ปลาแก้วก็เอาไปทำอะไร อันนี้มีปลาแค่เปอะ เดี๋ยวเด้อ ล่ม มีไหม มีไหมปลาเล็กปลาน้อย เอาหมดเจ้า ตักจางก็มุนจ้ะนี่ ที่ตักก็ ตักกัน คิดถูกคิดผิดนี่เปลี่ยนจำนี่ โอ้ย ตัวแรกโดนไปยังสวยงาม จะได้ ปลาล่ารอกันเจ้า เล็กๆผสมหน่อยไปก่อน จำทีแม่ก็ได้ปลาน้อยแต่เจ้านี่ <laughs> ปลาเล็กปลาน้อย มันมา ใหญ่โมงเจ้า หลังจากดูทำเลแล้วใหญ่โมงดีกว่า มาใกล้ๆโคนี่เจ้านี่ ปลาแก้วเขาจะบ่เอามันเนาะเจ้าเนาะ นี่ ปลาสลาก แล้วก็ปลาสร้อยเจ้าปลาสร้อยเนื้อนวล มันมา นี่ปลาสลาก โดดออกไปพ้นแล้วเจ้า เรือก็ เรืออยู่ เรือปลาสลาก พอได้หม่วนอยู่เนาะเจ้าเนาะ ก่อยยกใจเย็นไปเจ้า ขาออกข้างโคซ้ายมืออยู่นึงเจ้านี่ เขาจำให้เด้อ ล่ม เข้าเจ้า รอกำ <laughs> รู ปาก กี้ปูอันนี้หอยเจ้า โอ้ยได้อยู่ ว้าว <laughs> ตะเพียนเจ้า มัน แล้วตะเพียนใหญ่ <laughs> ว้าย ตัวแรก นี่อีกา มัน เย่ว้าวไว ดู ว้ายมันเจ้าดู ตะเพียนใหญ่เจ้านี่ ได้แล้วช็อตเด็ดมัน มีกำลังใจขึ้นมาละ นึกว่าจะได้กับตัวน้อยเสียแล้ว นี่พอแห้งๆเจ้านี่ปลาสร้อยมันเข้ามันโดดออกเนี่ยแรง เร็วเนาะ หอยหมด หันปลาออกแต่เจ้านี่ปลาออกข้างใช่ไหม ใส่มืออีกนึงเพชรเจ้า ในโคเพชร โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาสองตัวปลาตะนินเจ้า มัน โอ้ย ดู โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มาแค่ทำเอาเอ็นบางลงนี่ป่าใหญ่เจ้านี่ เอ้ยมันดู โอ้ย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  แป๊บ ว้าวอีกา สองตัวเลยเจ้า นี่อู้ใส่งามเจ้าดู ว้าว มันถ่ายรูปจะได้ดิฮะ มันเจ้าดู โอเค นี่เนาะ อุ้ย เสียดายหันก้นจำบ่ค่อยทีตัวใดเนาะเจ้าเนาะ โอ้แถมเงี่ยงปักมือมันต่างหาก เสียดายอ่ะหญิงหนึ่งมันควรจะแปลกมุมกล้องจะได้แล้วเจ้านี่ มันตีอันอย่างก็ มันบ่อำนวยในการอันนี้มันอยู่ต่ำกว่ากล้องเจ้านี่ เอากล้องไปไว้ไกลก็จะบหันอย่างเนาะ จะบหันตัวปลาที่ แล้วก็จะจ้าในการกดถ่ายกดอย่างนี้เจ้าเลยต้องเอาวางไว้ ที่มือเอื้อมถึงเนาะแต่มุมกล้องบ่ค่อยชัดเจ้านี่ บ่ค่อยหันตะก้นจำเนาะขอสุมาภัยเจ้า เจ้าถ้าจองหันก้นจำอีก็จะบ่หันวิวตั้งหน้ามันเนาะ เวลาป่าโดดออกอย่างมันบ่งามเจ้าจะบ่หันตัวป่าที่เนาะ ปลากระจกกับหอยเชอรี่ ขนม ได้หอยเห็นมั้ย ปลาน้อยบ่เคยมีเจ้า ปลาน้อยก็น้อยน้อยน้อยแต่ ปลาปกป้อมเจ้าโอ้หัว หัวไปจังนั้นเจ้า น้อยล่ำ เก็บไปหมดแล้วเจ้านี่ มาได้ปลาน้อยเขาสุ่มเอาปลาใหญ่เนาะปลาใหญ่พอมีรุ่นอยู่เจ้า
ข้างหน้าเนี่ยบอก
โอ้
ฮะ
ตัวเดียว
ตัดขั้นมาปลาก็อะไรวะ
ตูบเจ้า
คนน้อยนี่ก็ วันนี้กินเหล้าไปจำอะไรอ่ะตาอะไรอ่ะ กินเหล้านะจำอะไรอ่ะ ก่อนก็
มีคนมาตอดแหอยู่เจ้า บรรยากาศโดยรอบ <laughs> น้ำแห้งนี่เป็นตอดแหได้กันอยู่เจ้านี่ พวกปลาเพี้ยปลาข้าวนี่เนาะ หันเป็นได้กันอยู่เจ้า น้องไปก่อนนะ โอ้ บ้านคน หนีแห มาอยู่ตัวหนึ่ง ปลาสะเด็ดด้วย ว้าว <laughs> ปลากระจกดู โอ้ยปลากระจก เอาก็หาดู เอาไปหาเนาะ มีปลาน้อยเจ้านี่วันนี้ โอ้ <laughs> หมานปลาแก้วตัวนี้ดู เอามันหมดบ่ มีป่าน้อยเจ้าวันนี้ จะเอาหมดก็มาหมด โอ้ดู <laughs> ก็เป็นกำ ไปตากแล้ว ตากเก็บไว้ให้นะเนาะ ถ้ามีคนซื้อก็ปล่อยขายเจ้านี่ เก็บมันก็จะเยอะลงไปเจ้าหล่น มันจะนักล่ำ ไปแล้วจ้ะ เฮ้ยกว่าจะกดกล้อง หาออกไม่จำ <laughs> สั้นอยู่แล้วเจ้า วันนี้ก็ ตอนเจ้านี่เมฆเยอะขนาดเนาะตอนนี้เริ่มหายไปพ่องแล้วเจ้า เมฆฝนเริ่มกระจางแล้ว แต่บรรยากาศก็ยังอึมครึมอยู่นะเจ้าเนาะ ยกแบบเร็วๆดูสิ นี่แต่ปลากระจก โอ้ โอ้ยโอ้ยคนเอ้ยคนมา ได้แล้วเจ้าโอ้ย ปูด โอ้ปูดหูไปเล็กไปเล่น โอ้ตายแล้วอีกหนึ่งโอ้ยนึกว่าได้แล้วเจ้า โอ้ยสงสัยจะได้เปลี่ยนจำแล้วเจ้านี่ จะได้ ว่าแล้ว ก็ตัวปลานิลจะบัดปุดจำได้เนาะ ตะกี้ดึงสองตัวยังมันปุดเนาะ นี่นึงเอาจำไปเปลี่ยนเจ้า พอคิปเปอร์ดูบนนี้เจ้าเอาไปเปลี่ยนบนนี้เนาะ พออันขาจำนิดนึง <laughs> มีคิปเปอร์ ขี้เลนเยอะมาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แป๊บนึงเจ้าโอ้ยนี่เจ้าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วยิดขนาดพอ ขาจำนิดนึงเจ้าเมียคิปเปอร์ โอ้ยแถวนี้มีกระคิปเปอร์เจ้านี่ลมด้วยเนาะ โอ้จะได้ปะนิน โอ้ยมาเข้าไมเนอร์ปลานิ้นใหญ่เลย เซ็ต ว่าแล้วจำบางป่าใหญ่เข้ามันจะปุด <laughs> น้ำใจมันเบาเจ้าแล้วก็ ไหมมันบางเนาะอันป่ามันเข้ามันบ่ค่อยระแวงเจ้า ถ้าเอ็นหนาอีหนึ่งกว่ามันระแวงบ่ค่อยเข้าตัวใดเนาะ แต่เอ็นอันนี้เอาป่าใหญ่อยู่เจ้า ป่าสักโล2 โลได้อยู่ แต่ป่าไอเอ็นไหมอันบางๆน่ะถ้าป่าอย่างป่านินเนี่ยมันดิ้นแห้งๆกับปุดได้เจ้านี่ นึกว่าจำปุดว่ะ กันฉลาดใจ วากจำไป <laughs> งุ้มเล็กเล่นเพ่กันอะ ฝ่ามือเพ่กันเจ้า ยีนึงหัน มันออกตีน้ำเหมืองนี่เนาะก็กะจังหวะให้มันหล่องไม้เจ้า แล้วก็หันหน้ามันแบบแปลกๆเนาะเลยยกพอแม่นแต่ ปลานิลมันจะไปตั้งน้ำไหลเนาะเจ้าเนาะมันจะเลาะตั้งหิมเจ้า แต่ถ้าเป็นพวกปลาในปลาสร้อย ปลาสร้อยหัวแข็งน่ะปลาสร้อยมนตัวใหญ่ๆน่ะมันจะไปตั้งน้ำไหลแห้งๆคุณเจ้า ส่วนน้อยมันจะเข้าหิมเนาะ ปลานงปลาในเลยบ่ค่อยได้เจ้านี่ ให้ได้สักตัวใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมได้พอเนาะ ที่อย่างนี้ก็ไม่เข้า โอ้ กองเปลี่ยนจำแล้วปากแก้วบ่ได้ก็บ่เข้าเจ้านี่ พอกัน ขาจำก็มีขี้เปอะ นี่เจ้าได้ละ โอ้ยใส่โอเคอยู่เจ้าบ่ได้ถ่ายคลิปสักกำเมื่อกี้ถ่ายกับปีนไปถ่ายอันลายตั้งหลังปุ่นเหีย บ่ได้พอกล้องเจ้านี่ นี่เนาะ ตั้งแต่เปลี่ยนจำมากำลังได้แล้วเจ้าได้ละตัวหนึ่ง มัน กะว่าจะบ่ถ่ายแล้วเจ้านี่ มันบ่ได้ป่าเนาะ โอเคเจ้า มาละจำอันจำที่เปลี่ยนเนาะเป็นว่าถ่ายตะกี้ตอนมันอยู่ในจำเป็นว่าปีนกล้องไปถ่ายก็บงมันเจ้านี่ <laughs> เมื่อกล้องยุบป่าออกมากันถึงหันว่าอันโหไปถ่ายอย่างปุ่นนี่เนาะ ทีนึงจะปิดคลิปแล้วเจ้าเพราะว่าวันนี้บ่ค่อยมีป่าน้อยเนาะเจ้าเนาะ พวกปลาสร้อยปลาซิวอย่างเงี้ยบ่ค่อยมีเจ้า มีขนาดปลากระจกก็ยัง เข้าเป็นช่วงเนาะ แต่ยีหนึ่งสุ่มยกเอาร้อยรุ่นเอาป่าใหญ่เจ้านี่ รอถ้ามันออกหัวแล้วก็กะจังหวะให้มันเข้าจำเนี่ยเนาะ ก็เลยว่าจะเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ หันพอทานเจ้าใครบินกล้องหันขนาดอะ โอ้ยมันหายไปเห็นละ ป่ามันจะอยู่ขอบตะตีขอบลานดินท่านเจ้านี่ เหมือนกับมันออกน้ำเหมืองนี่มามันหรือว่าป่าตีน้ำมันมามันจะมาพักตะท่านเจ้านี่ หันมันดิ้นออกเนาะ มันไหลกินปลาน้อยเจ้า แล้วมันเมื่อมันจะออกกลางน้ำเหมืองเหี่ยเตือเจ้านี่เขาก็รอกะจังหวะให้มันเข้าจำนี่เนาะ นี่ยกพร้อมสักกำเจ้า อู้นักก็บ่ได้เนาะอู้นักปากว่ามาใกล้นั่นน่ะมาละ สุ่มเอาได้ไม่ได้ บ่ได้เจ้านี่กะบ่ถูก มาออกตะตีน้ำไหลใช่ไหม เนี่ยเจ้า
แล้วอะไรป่ามาแล้ว
<laughs> เออว่าเข้าหรอได้กะหอย โอ้ เมื่อกี้ได้ป่าอันซอยเนาะแหมเรือแหมลำนะ ขนมปังอย่างนึงใช่ไหม โอ้ <laughs> เจ้านี่เจ้ามาดูสรุปผลงานของหญิงหนึ่งวันนี้เนาะเจ้าเนาะ นี่ ถือว่าหมานอยู่เจ้าวันนี้เนาะ ป่าบ่ค่อยมีเจ้าแต่แล้วอ่ะป่าบ่ค่อยมีเนาะ นี่เจ้าแต่อีกหนึ่งกับหมานอยู่ได้ป่านินมา3 ตัวเจ้านี่2 ตัวนี่มันเข้ามาด้วยกันเลยเจ้านี่2 ตัวนี่เนาะ เข้ามาด้วยกันนี่เข้ามากำลุนเสียดายมันโดดออกไปเหี่ยตัวเจ้า อุ้ยมาอันก็ได้4 ตัวแล้วเนาะ ได้ตะเพียนเหี่ยตัวเจ้านี่ตัวใหญ่อะละดู นี่เนาะ ถือว่าหมานอยู่เจ้าแต่ป่าน้อย ป่าน้อยได้น้อยเดียวเจ้านี่ แต่มันเอียแต่เจ้า หลังจากปิดคลิปแล้วก็ บ่ค่อยมีป่าเข้าเลยเนาะเจ้าเนาะ มันเหมือนเข้ากำตัวเจ้านี่ อย่างหนึ่งไปเพิ่เข้าตอนไปเจ้านี่ เจ้าเลยสรุปผลงานเพื่อดูแค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะเดี๋ยวแกไปเก็บบรรยากาศดูใหม่เจ้า เจ้าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งตัวนะเจ้าเนาะ ถ้าอยากช่วยสนับสนุนช่องหญิงหนึ่งก็ช่วย โดเนทได้ เดี๋ยวหญิงหนึ่งจะแปะที่อยู่ไว้ให้ที่ description เนาะเจ้าเนาะ เจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าเดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งในคลิปหน้าเจ้า